ทำไมอินเดียและปากีสถานถึงถูกแบ่งแยกประเทศกันเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน คือสองประเทศนี้เขาเคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อน จริงๆแล้วบังคลาเทศด้วยเมื่อก่อนเคย เป็นปากีสถานตะวันออก แล้วก็ไปมาก็มาเปลี่ยนเป็นบังคลาเทศในภายหลัง แสดงว่าอินเดียเคยกว้างใหญ่กว่านี้ แล้วก็ถูกแบ่งแยกประเทศกันไป แต่มันจะคล้ายๆกับของไทยหรือเปล่านะ เมื่อก่อนก็เคยใหญ่กว่านี้นะ ก็ถูกแบ่งไป อ่า บางส่วนให้กัมพูชา บางส่วนให้มาเลเซียไป ครับ ก็มาตามดูกันในบทความนี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ถือว่ามาแชร์ให้ฟังกัน คืออินเดียเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อน แล้วก็มีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพกันจนสุดท้ายอังกฤษก็ยอม ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว อังกฤษได้มอบเอกราชคืนให้กับอินเดีย แต่ไม่ได้ให้คืนเฉยๆ ให้คืนพร้อมกับถูกแบ่งประเทศด้วย เหมือนทิ้งบอมไว้หรือเปล่า ก็ต้องดูกันในนี้ ดินแดนที่อังกฤษเคยปกครองได้ถูกแบ่งแยกเป็นอินเดียและประเทศใหม่อย่างปากีสถาน แสดงว่าเมื่อก่อนไม่มี อ่า แล้วในเวลาต่อมาดินแดนปากีสถานตะวันออกได้แยกตัวไปเป็นบังคลาเทศ นี่ครับ ก็คือจริงๆไม่ใช่ ไอ้รูปดีกว่า ซูมเอาก่อนนะ จริงๆแล้วน่าจะกลายเป็นสีเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ อันนี้คือข้างล่างศรีลังกา แล้วก็นี่ปากีสถานตะวันออกเปลี่ยนเป็นบังคลาเทศในภายหลัง สังเกตว่ายังมีดินแดนสีฟ้าของอินเดียมามาคล่อมอยู่ ทั้งทางขวาบนแล้วก็ทางข้างบนด้วย แล้วก็มีปากีสถานสีเขียวนี้ แล้วก็ข้างบนแคชเมียร์เคยได้ยินชื่อ แต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง คือเป็นดินแดนกึ่งกลางที่ทั้งสองประเทศนี้ ปากีกับอินเดียเนี่ยแย่งกันอยู่ คือการแยกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กลายเป็นว่ามีการแยกประเทศนี้ทำให้มีผู้ต้องพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดถึง สิบห้า ล้านคน และอาจจะมีคนเสียชีวิตไปถึง หนึ่ง ล้านคนในช่วงเวลานั้น คือง่ายๆว่าใครมีญาติอยู่แบบบังเอิญอยู่กันห่างกัน แค่แค่เนี้ยไม่กี่เขาเรียกนะเมืองข้างๆกันเนี่ยแหละแต่ว่าทั้งสองเมืองดันโดนแบ่งกลายเป็นคนละประเทศกันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นญาติกันแท้ๆจะไปไหนมาไหนก็อาจจะไปหากันไม่ได้เพราะมันคนละประเทศกันไปแล้ว และแบ่งแยกแล้วก็กลายเป็นคู่ปรับกันด้วยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา จริงๆแล้ว ปี หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ยอังกฤษยอมให้เอกราชกับอินเดีย ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าไม่สามารถบริหารจัดการประเทศได้อีกต่อไปและต้องการเพ่นอ่อนถอนตัวออกไปให้เร็วที่สุดคือเหมือนเขาไม่ยอมแล้วละมั้ง ก็ปกครองกันมานานนานเลยนะ ก็คืออุปราชคนสุดท้ายของอินเดียซึ่งเป็นชาวอังกฤษเนี่ยได้ส่งมอบเอกราชให้ใน สิบห้า สิงหาปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งอินเดียมีประชากรมุสลิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ปากีสถานส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมส่วนอินเดียก็เป็นอะไรอ่ะเป็นพราหมณ์ฮินดู คือคืออังกฤษทิ้งบอมไว้จริงๆด้วย อังกฤษใช้ศาสนาเป็นตัวแบ่งแยกผู้คนในอินเดียออกมาเป็นกลุ่มต่างๆ พวกเขาทำบัญชีรายชื่อรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเป็นกลุ่มมุสลิมและฮินดู เพราะมีการกำหนดสัดส่วนที่นั่งของสภาเอาไว้ว่ามุสลิมนักการเมืองมุสลิมได้กี่ที่ฮินดูได้กี่ที่ศาสนากลายเป็นปัจจัยทางการเมือง อ๋อเขาบอกว่าตอนที่ เหมือนว่าคือเหมือนว่ามุสลิมกับฮินดูเนี่ยขัดแย้งกันอยู่แล้ว แล้วพออินเดียกำลังจะได้เอกราชเนี่ย ชาวมุสลิมซึ่งก็เป็นคนอินเดียเหมือนกัน แต่ว่านับถือเป็นศาสนาอิสลามเนี่ยเกิดความกังวลที่จะต้องอยู่ในประเทศที่ปกครองโดยที่คนฮินดูเป็นประชากรหมู่มาก ก็คงจะโดนกลัวจะโดนกดขี่ข่มเหงจากคนที่เป็นหมู่มากกว่า พวกเขาคิดว่าจะต้องตกเป็นเบี้ยล่าง พวกเขาจึงเริ่มสนับสนุนผู้นำการเมืองที่รณรงค์ให้แบ่งแยกประเทศของชาวมุสลิมออกมาต่างหาก อ๋อ ไม่ใช่ต้นเหตุไม่ใช่จากอังกฤษเป็นหลักแต่ว่าคนในก็อยากจะแยกอยู่แล้ว ของเดิมเหมือนอังกฤษเป็นเหมือนตัวกลางเชื่อมกันอยู่ แต่มีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่อังกฤษเป็นตัวตัวเชื่อม แต่อังกฤษจะไปแล้วก็เลย คนที่เป็นคนละพวกกันก็เลยอยากจะแยก แต่ว่าตัวแกนนำที่เขาเรียกร้องเอกราชเนี่ยก็คือมหาตมะคันธีและชวาฮารานเนรูอาจจะเคยได้ยินชื่อกันบ้าง ก็คือเรียกร้องว่าพวกเขาต้องการอินเดียที่เป็นหนึ่งเดียว ซึ่ง โอบรับคนทุกศาสนา ก็คืออยากให้ทุกศาสนาอยู่ร่วมกัน เป็นแนวความคิดที่ดี แต่ว่าแกนนำ ที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยเขาก็ อยากให้แยก ก็เดาว่าคนที่เป็นแกนนำที่อยากให้แยกเนี่ยก็คงจะพอได้แยกสำเร็จแล้วก็คงจะไปเป็นรัฐบาลแกนนำของการจัดตั้งการปกครองในในประเทศใหม่ด้วยหรือเปล่าก็เลยอยากให้แยกกันนะ อันนี้นี่เดาเอาเล่นๆ ก็คือแยกตามความหนาแน่นของศาสนาของประชากร เพราะว่าภาคกลางและภาคใต้เนี่ยมีชาวฮินดูเป็นประชากรส่วนใหญ่ แต่ว่าภาคตะวัน ตกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือเป็น ส่วนที่มีประชากรชาวมุสลิมเยอะ แล้วบังเอิญส่วนนั้นก็ไปพาดกับเอ่อเขาเรียกอะไรประเทศข้างๆนั้นก็มุสลิมหมดนะ มีแต่อินเดียนั่นแหละที่แต่ว่าประเทศใหญ่ไงที่เป็นฮินดูอยู่เจ้าเดียว ฉะนั้นก็ส่วนที่แยกออกไปก็ไปส่วนที่ใกล้ชิดกับประเทศมุสลิมอื่นอยู่แล้ว แล้วผลจากการแบ่งประเทศล่ะเป็นยังไง นับตั้งแต่การแบ่งประเทศเนี่ยอินเดียและปากีสถานก็มีการต่อสู้แย่งชิงเพื่อปกครองดินแดนแคชเมียร์ที่ให้ดูไปแล้วที่อยู่ด้านบนนะครับทำให้เกิดการสู้รบสองรอบทั้งปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และปี หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็จริงๆช่วงเรายังเด็กก็เคยได้ยินไอ้แคว้นแคชเมียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้แบ่งกันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงเนี่ย ไอ้สีอะไรเนี่ยอะไรสีข้างล่างอ่ะมันคือปากีสถานและอินเดีย และตรงนี้คือแบ่งสีกันอย่างนี้เลย ปากีสถานนี่คือวงกลมตรง ประมาณตรงกลางก็เป็นแคชเมียร์ ปากีสถานได้ไปเลยทางด้านซ้ายบน แล้วก็อินเดียก็คือตรงกลางกับทางขวาล่าง แล้วก็มีมีธารน้ำแข็งอะไรพวกนี้ด้วยอ่าบางส่วนก็ยกให้จีนไป ที่เป็นธารน้ำแข็งคงแบบเนี่ยปากีสถานยกให้จีนคงไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรได้ละมั้ง กลายเป็นว่าแบ่งแยกกันแล้วไม่ได้ดีขึ้น อ้าว แทนที่ว่าเดิมมีความขัดแย้งกันอยู่ ใช่ไหมแต่ว่ามุสลิมเป็นส่วนน้อยกว่ามุสลิมมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแบ่งแยกกันไปปุ๊บอ่าเหลือแต่คนที่นับถือศาสนาเดียวกันแล้วจะดีกลายเป็นว่าเกิดความ มรดกที่ได้มาคือความเดือดร้อนทุกข์ยาก มันได้สร้างประชากรทางศาสนากลุ่มใหญ่ที่ทรงอิทธิพลในทั้งสองประเทศส่วนคนกลุ่มน้อยก็ยิ่งเล็กลงทุกขณะและมีความเสี่ยงมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วเหตุผลในในตอนก่อนแยกเนี่ยถึงแม้ว่าคนที่เป็นแกนนำในการเรียกร้องเอกราชอย่างคานธีก็จะอยากให้เป็นหนึ่งอินเดียก็คืออยู่ร่วมกันไม่แยกประเทศแบบนี้แต่คนที่อยากแยกเขาก็บอกว่าเออจะแยกอ่ะก็คิดถึงคนกลุ่มน้อยด้วยว่าเขาจะอยู่กันยังไงในในประเทศนั้น หมายถึงว่ามุสลิมกับฮินดูนี่จำนวนมันไม่เท่ากันฉะนั้นคนที่อยากแยกคือมุสลิมเขาก็เหมือนกับว่าเอ้ยถ้ารวมกันไปแล้วเขาก็โดนอีกฝ่ายหนึ่งกดขี่ข่มเหงฉะนั้นเขาก็เลยจะแยกแล้วแยกแล้วเป็นไง แยกแล้วก็ เขาก็บอกมีแต่การสู้รบกัน ก็มีอันนึงสั้นๆนะครับแคชเมียร์ทำไมอินเดียและปากีสถานถึง ต้องรบกันเพื่อแย่งดินแดนนี้ คือดูเหมือนกับเหมือนกับว่าน่าจะเป็นอีกประเทศหนึ่งไม่ใช่หรือแล้วทำไมจะต้องมาแย่งกันก่อนที่อินเดียและปากีสถานจะได้รับเอกราชจากอังกฤษ ทั้งสองฝ่ายก็แย่งกันครอบครองแคชเมียร์อยู่แล้วโอ้แสดงว่าการปะทุนี่มันตั้งแต่ก่อนจะได้เอกราชแล้วนะเหมือนเป็น เหมือนไปรวมกันเป็นก๊กเป็นกลุ่มอยู่ ก่อนจะได้รับเอกราชอยู่แล้วแล้วก็มีกลุ่มที่พยายามมาเป็นข้อกลางให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างอย่างเช่นคานธีอย่างที่บอกแต่ว่าก็ไม่สำเร็จก็ได้มาแต่เอกราชแต่ว่ายังไงก็ยังต้องแบ่งแยกกัน ภายใต้แผนการแบ่งประเทศตามกฎหมายเอกราชของอินเดียวงเล็บเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วแคชเมียร์มีอิสระในการเลือกว่าจะอยู่กับ สามีคนไหนอ๋อไม่ใช่ <laughs> มี เลือกว่าจะอยู่กับอินเดียหรือปากีสถานซึ่งผู้ปกครองของแคชเมียร์เลือกอินเดีย แต่ก็ยังทุกวันนี้ยังโดนแบ่งอยู่ดีอ้าวแต่ว่ามีทำไมถึงมีความไม่สงบจำนวนมากเกิดขึ้นในแคชเมียร์ส่วนที่ถูกอินเดียปกครองเพราะว่าผู้คนในแคชเมียร์ส่วนมากไม่ต้องการให้อินเดียปกครองแต่อยากจะเป็นเอกราชของตัวเองหรือไม่ก็ร่วมกับปากีสถาน คือตัว ราชาที่เป็นคนปกครองอยากจะไปอยู่กับอินเดียแต่ประชาชนไม่อยากอยู่กับอินเดียอยากไปอยู่กับปากีสถานเออ ประชากรในรัฐของ จัมมูและแคชเมียร์ที่อินเดียปกครองอยู่นับถืออิสลามกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อิสลามแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่เด็ดขาดนะนี่ <laughs> เออก็เป็นมุสลิมเยอะกว่าก็ทำให้รัฐนี้กลายเป็นรัฐเดียวในอินเดียที่มีมุสลิมเป็นชนกลุ่มใหญ่ กลายเป็นว่าประเทศของประเทศไทยของเราโชคดีที่ไม่มีความขัดแย้งด้านเรื่องของศาสนา เอ่อแค่ความขัดแย้งด้านศาสนาเท่านั้นเองก็ทำให้คนต้องมา มีปัญหากันอย่างยาวนาน แต่ม็อบคิดว่าโชคดีของไทยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจากการสังเกตนะครับ คือเราโชคดีมันสักทุกเรื่องแหละ เพราะว่า อย่างแคชเมียร์เนี่ยเป็นรัฐที่เชิงว่าก้ำกึ่งใช่ไหมที่อยู่ระหว่างประเทศใหญ่สองประเทศ ก็เลยเหมือนเกิดการมาแย่งชิงกัน คืออะไรที่มันอยู่ระหว่างกลางหรืออะไรเงี้ยมักจะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ของเราก็ระหว่างกลาง แต่บังเอิญว่าเราเชิงเป็นพี่ใหญ่ของภูมิภาคนี้ซะมากกว่า ก็เลยไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราเกิดเป็นน้องเล็กขึ้นมา แล้วประเทศข้างๆ ดันพัฒนามากกว่าเราหรืออะไรอำนาจมากกว่าขึ้นมาเรานี่จะวุ่นวายมากทันที ครับก็สาเหตุความขัดแย้งก็มีเท่านี้นะครับ ว่าเอออินเดียได้ถือว่าตัวเองมีสิทธิ์ไปครอบครองแล้ว แต่ประชากร ซึ่งผู้ปกครองที่เป็นคนยกให้ก็อยากอยู่ กับอินเดีย แต่ว่าคนใน ในท้องถิ่นนั้น ไม่ เขาอยากไปอยู่กับปากีสถานมากกว่าเพราะเขาเป็นมุสลิม มันก็เลย วุ่นวายกันอย่างนี้ว่าไม่รู้จะลงตัวกันได้ยังไงเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ